สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าเมืองนะคะ เอ๊ะบอกว่าเข้าเมืองทำไมหน้าตาไม่เห็นเหมือนเมืองใช่ไหม อันนี้ส่วนบริเวณนี้จะเป็นสวนสาธารณะค่ะ ที่ข้างซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนน เมืองนี้ก็เป็นเมืองฮอตแชมนะคะ เมืองฮอตแชมของประเทศอังกฤษ จะเดินลัดเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้านะคะ จะเดินลัดเข้าไป เข้าสวนสาธารณะค่ะ นี่ก็เอาวิวสวนสาธารณะมาฝากเพื่อนๆ วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก แฉะมากๆเลย น้ำขังทั่วไปหมดเลย เราไปซื้อของ ซื้อของเอ่อร้านสะดวกซื้อ เป็นเหมือนเอ่อคล้ายๆ Tesco นะคะเอ่อเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็คุณสาเอามาปล่อย <laughs> เอามา drop ให้เราไปเดินซื้อของ เขาก็ไปกับลูกสาว ไป เขาไปเดินกับลูกสาวไปเดินในห้างสรรพสินค้านะคะ นี้แม่ชุมาเดินตรงนี้ นานแล้วไม่ได้เข้ามาแถวนี้ รู้สึกว่าเงียบๆวันนี้เป็นเพราะอากาศที่หนาวเย็นหรือเปล่า สวนสาธารณะที่นี่จะสวยนะคะเพื่อนๆสวย จะมีเอ่อเนี่ยค่ะมีช่วงนี้ก็จะเป็นดอกแดฟโฟดิลที่เห็นเหลืองๆอยู่เรียงรายนั้นนะคะ ดอกแดฟโฟดิลค่ะ เป็น signature ของเมืองหนาวเขาค่ะ เพราะพอหน้าหนาวเอ่อสปริงนะคะ ใกล้ๆจะถึงสปริงเขาก็จะมีจะมีดอกแดฟโฟดิลนี่ที่เห็นเห็นนี่เป็นทางเดินสะดวกสบายแบบนี้วีลแชร์ก็สะดวกนะคะเพื่อนๆวีลแชร์ก็สามารถมาใช้เวลาชมสวนสาธารณะในวันที่อากาศดีๆก็จะคนเยอะกว่านี้นะคะวันนี้เขาทำทางไว้แบบสะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับประชาชนทั่วๆไปทั้งวีลแชร์ทั้งคนเดินอะไรอย่างนี้นะคะ เด็กๆรถเข็นเด็กๆก็จะสะดวกค่ะ เมื่อก่อนลูกเราเล็กๆ เราก็เอารถเข็นมาเข็น เข็นเด็กแถวนี้นะคะ สวยงามเขาดูแลแบบดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูแลดีมากๆ ส่วนทางขวามือฝั่งนี้อาคารทางนี้นะคะ ที่เห็นที่จอดรถนะคะ ก็จะเป็น สถานที่ออกกำลังกายค่ะ มีครบทุกอย่าง มี มีออกกำลังกายทุกอย่าง มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ สะดวกสุดๆ แม่ชูก็เคยพาลูกสาวมา มาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ มาเล่น อ่า มาเรียน เขาเรียกว่ามาเรียน เอ่อ เอ่อ ยิมนาสติกค่ะ ก็ ก็เป็นสวนที่ใจกลางเมืองของที่นี่เลยนะคะ แต่ดูไม่เหมือนใจกลางเมืองเนาะ เพราะว่า วันนี้เงียบๆนะคะ แล้วในบริเวณสวนเขาก็จะมี นี่ทางขวามือนะคะ เขาก็จะมี จะมีที่ออกกำลังกายทำไว้ให้นะคะ ทำที่ออกกำลังกายไว้ให้เราแบบนี้นะคะ ทำที่ออกกำลังกายให้ ก็ เป็นอะไรที่แบบว่า ดูดีสวยงามนะคะเพื่อนๆ ดูดีสวยงาม แล้วฝั่งนี้ที่เราเห็นสีม่วงๆนี้นะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ออกบนปนกับหญ้าสีเขียวๆนี้นะคะ สวยงามมากๆ ดอกไม้สีม่วงๆค่ะ ดอกดินนะคะ ดอกดินก็จะออกหน้านี้ ดอกเอ่อ snowdrop ก็จะออกหน้านี้ แล้วก็ดอก daffodil สีเหลืองๆก็จะออกหน้านี้เหมือนกันนะคะ ก็เอ่อ เป็นดอกไม้ที่ว่า ออกช่วงแรกๆของฤดูค่ะ เป็นดอกไม้ที่ออกช่วงแรกๆของฤดูนะคะ นี่ก็พาลัดเลาะเดินแฉะมากเลย โอ้ โอ้เดีย ฝนตกมา สามสี่ วันติดติดกันแล้ว ดูสิเนี่ยบริเวณนั่ง ทานอาหาร นี่เป็นคาเฟ่ไหมเป็นคาเฟ่ไหม เป็น เป็นคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ใน park สวยงาม ดูจัด สวยมากๆ หน้าร้อนนี่ค่ะ ที่นั่งไม่มีนะคะ หน้าหน้าร้อนตรงนี้จะมีเล่นดนตรีนะคะ บริเวณตรงนี้จะมีเล่นดนตรี ถ้าหน้าร้อนแต่ว่า ตอนนี้เป็น เป็น อ่า ยัง ยังไม่หมดหนาวนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ ดอกดิน ดอกดินสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกดินนะคะ ที่เห็นอยู่ขาวๆ แล้วก็ม่วงๆนั่นคือดอกดินค่ะ สวยที่สุดแล้วในสวนเขานี่นะคะ แต่ละเดือนแต่ละฤดูกาลเขาก็จะมี ดอกไม้นานาชนิดเลยค่ะ ไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่ อ่า ช่วงนี้ก็จะมีน้อยหน่อย ที่เห็นเหลืองๆนี้นะคะ เหลืองๆทางขวามือนี้ ที่มีนกอยู่ก็จะมีดอกแดฟโฟดิล แล้วก็ข้างหลังดอกแดฟโฟดิลนั่นนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ที่เล่นสนามเทนนิสค่ะ เมืองของอังกฤษส่วนมากแต่ละ town เขาจะมีสนามเทนนิสนะคะ ไว้ให้ ไว้ให้เพื่อนๆ ไว้ให้เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบเล่นกีฬาเล่นเทนนิสนะคะ ก็สามารถไป book แล้วก็ไปเล่นค่ะ ก็ถ้าเป็นสมาชิกก็เสียไม่แพงนะคะ แล้วก็เขาทำไว้ดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆทำไว้สวยงามเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ ทำ ทำไว้แบบดูดีสะอาดดูแลแบบดีมากๆ นี่มีเยอะนะ มีหลายคอร์ตเลยค่ะ มีหลายคอร์ตเลย เวลาช่วงที่อากาศดีๆก็จะไม่ค่อยเห็นคอร์ตนี้ว่างนะคะ ก็จะเห็นคนใช้คอร์ตกันเยอะ สวยงาม ก็มี benefit ให้เยอะอยู่นะคะสำหรับอยู่ที่นี่มันก็พวกนี้ก็จะไม่แพงนะคะ เราจะเสียค่าเช่าคอร์ตนะคะ ก็ไม่แพงค่ะ คือราคาแบบเลิศเลยค่ะ ดีๆมากๆเลย คือเขาสนับสนุนอยากให้ทุกคนที่อยากจะทำนะคะ ได้มีโอกาส อยากคนชอบเล่นเทนนิส ไม่มีสนามเทนนิสที่บ้านก็สามารถมาเช่าแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ราคาที่แบบไม่แพงค่ะ เพื่อประชาชนนะคะ ในนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ว่าไม่ให้หมาเข้าไปนะคะ แถวนี้ข้างในก็จะเป็นที่นั่งดีๆเนี่ยค่ะ เราห้ามเอาหมาเข้านะคะ เวลาหน้าร้อน เดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ จะมาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดู วันนี้มาแบบ มาเป็นอากาศอึมครึมฝนตก ก็จะหนาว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 แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีดอกแดฟโฟดิลเป็นทุ่งยาวไปอย่างนั้นเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ก็จบทางเดินของแม่ชุแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ วิดีโอหน้าแม่ชุจะมาถ่ายอัปเดตที่ไปไหนมาไหนที่การชีวิตประจำวันของเราหรือว่าบางครั้งก็เป็นทำสวนผักนะคะ ปลูกผักของแม่ชุชอบปลูกผักนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันอีกที่คลิปหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ